ผู้สมัครอบต.ผู้สมัครเทศบาล จะจัดทำป้ายหาเสียงอย่างไร ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ
เอาละครับลุยน้ำตกครับสองตัวเลยครับตอนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคลิปนี้นวัตจัดไปก็จะมาพูดถึงรายละเอียดในการจัดทำป้ายหาเสียงแล้วก็ประกาศในการหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ลำดับแรกเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าประกาศกับป้ายเสียก่อนนะครับ ประกาศนั้นนะครับขนาดอยู่ที่ สามสิบคูณสี่สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งในระเบียบนั้นกำหนดให้สามารถจัดทำได้ไม่เกิน ห้า เท่าของหน่วยเลือกตั้ง ในส่วนของป้ายหาเสียงนั้นคือขนาด หนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร สามารถจัดทำได้ไม่เกิน สาม เท่าของหน่วยเลือกตั้ง ในส่วนของเทศบาลนคร กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยานั้นระเบียบได้กำหนดจำนวนป้ายและประกาศมากกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทอื่นๆ ก็คือประกาศนั้นให้สามารถจัดทำได้ไม่เกิน สิบ เท่าของหน่วยเลือกตั้ง และป้ายหาเสียงนั้นให้จัดทำได้ไม่เกิน ห้า เท่าของหน่วยเลือกตั้ง มาดูรายละเอียดกันว่าเราสามารถที่จะจัดพิมพ์ข้อความอะไรได้บ้างในแผ่นป้ายหาเสียงแล้วก็ประกาศในการหาเสียงนะครับ ผู้สมัครนั้นสามารถที่จะระบุชื่อชื่อสกุล หมายเลขของผู้สมัคร ชื่อพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง นโยบาย คำขวัญ คติพจน์ หรือข้อมูลประวัติของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ไว้ในป้ายหรือประกาศหาเสียงก็ได้ นอกจากนั้นนะครับ ผู้สมัครสามารถที่จะนำภาพบุคคลนะครับมาขึ้นป้ายคู่กับผู้สมัครก็ได้ ทั้งนี้ต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากบุคคลนั้น แล้วก็สามารถนำนะครับ สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง ชื่อของพรรคการเมืองมาขึ้นป้ายด้วยก็ได้ ทั้งนี้ก็ต้องได้รับยินยอมเป็นหนังสือเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ผู้สมัครยังสามารถนำรูปภาพผู้สมัครสมาชิก ผู้สมัครบริหารซึ่งอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันมาขึ้นป้ายหาเสียงได้ด้วย เน้นนะครับว่าต้องเป็นรูปภาพของผู้สมัครสมาชิกหรือผู้สมัครผู้บริหารซึ่งอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกัน มาใช้ในการหาเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วสถานที่ปิดป้ายหาเสียงล่ะครับจะสามารถปิดประกาศหาเสียงได้ที่ใดบ้าง ในกรณีนี้นะครับเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งก็จะได้ประกาศกำหนดสถานที่ให้ปิดประกาศดังนั้นผู้สมัครนะครับจะไปปิดประกาศนอกเหนือที่กกต.ท้องถิ่นประกาศกำหนดไม่ได้นะครับ ประเด็นต่อมาครับผู้สมัครนั้นจะจัดพิมพ์แผ่นพับใบปลิวหรือสติกเกอร์เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้หรือไม่ประเด็นนี้ผู้สมัครสามารถกระทำได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ระบุจำนวนไว้ด้วยจะจัดพิมพ์จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าไม่ให้เกินค่าใช้จ่ายที่ประกาศกำหนดก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับท่านจะไม่พลาดประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง อย่าลืมกดติดตามนวัตจัดไปนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ บังกล้องเขาบังกล้องเขาโดนตีเลยบังกล้องเขาบังกล้องเขา สวัสดีบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเด้สวัสดีครับโอ้ยหน้าทำไมหน้ายุ่นหน้ายากอย่างสวัสดีบ๊ายบาย อืม